โรงแรมถาวรเนี่ย ถูกสร้างขึ้นก่อนพ.ศ. 2506 ซึ่งเดิมที ท่านสฤษดิ์ธนรัตน์มาเกริ่นกับ ท่านอ้วนสุรกุลว่า ภูเก็ตเนี่ยทุกคนต่าง มุ่งเน้นที่จะ ทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่กันหมด ซึ่งไม่มีที่สำหรับให้ลูกค้าที่มาพักท่านอ้วนเนี่ยได้เกริ่นกับคุณติลกถาวรว่องวงศ์ ขณะนั้นก็เป็นนายเหมืองอยู่ แล้วก็สนับสนุนให้คุณติลกสร้างโรงแรม คุณติลกก็ได้ก่อสร้างโรงแรมถาวรขึ้นที่ถนนรัศดา นะครับเป็นอาคาร5ชั้นประมาณ70ห้อง พอเริ่มก่อสร้างโรงแรม ขุดไปเจอแทนตาลัมก็คือแร่ตะกันที่อยู่ท่าเรือเนี่ย ซึ่งสมัยนั้นญี่ปุ่นเขาเอามาทิ้งเป็นสำหรับ ขนของขึ้นลงเรือนะครับ แทนตาลัมใช้อะไรไม่ได้สมัยนั้น ก็นำเอามาขายได้หลายล้านบาทช่วงแรกๆนี้ประสบปัญหาเรื่องการคมนาคมเป็นอย่างมากคุณติลกถาวรวงศ์ซึ่งเป็นกรรมการเนี่ยประธานกรรมการได้บอกว่าขาดทุนต่อเนื่องมาหลายปี สะพานก็ไม่มีการคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบากต้องใช้ แพขนานยนต์ฝ่าที่จะ ฟื้นสภาพโรงแรมได้ก็หลังจากยุคเหมืองแร่ มาแล้วก็ เริ่มมาเป็นยุคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ส่วนของ การจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ภูเก็ต เข้ามาจาก คำเกริ่นของคุณติลกถาวรว่องวงศ์ซึ่งท่านเป็น นายเหมืองตัวยงนะครับเกริ่นกับลูกชายคุณเจริญถาวรว่องวงศ์ว่า อุปกรณ์เหมืองแร่ ต่างๆที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระบอกฉีดแร่ดีบุกแทนตาลัมหรือจะเป็นกระทะหรือว่าหัวแร่ต่างๆที่เรามีอยู่ในโกดังสมัยท่านทำเหมืองแร่เนี่ยเยอะมาก ท่านอยากให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้จักครับว่าภูเก็ตดั้งเดิมเนี่ย เป็นเมืองของเหมืองแร่คุณเจริญถาวรวงศ์ก็เลยคิดโครงการการตลาดขึ้นมาใหม่เน้นจุดเด่นเรื่องของที่เรามีอยู่เพื่อจะนำจุดเด่นของเราที่เคยมีในอดีตมาเป็นจุดเด่นในสมัยใหม่ขึ้นมาอีก อุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาเพิ่มเติมก็ได้มาจาก สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และล่าสุดท่านติลกถาวรวงศ์ท่านมีโรงภาพยนตร์อยู่หลายโรงซึ่งสมัยก่อนใช้ระบบ8 มิลบ้าง35 มิลบ้าง70 มิลบ้าง135บ้าง ท่านจะเห็นว่าภาพโปสเตอร์สมัยมิตรชัยบัญชาตกเครื่องบิน ภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองอินทรีแดงก็เริ่มเข้ามาติดตกแต่งอยู่ซึ่ง ถ้า เราได้เห็น ภาพยนตร์สมัยก่อนก็สามารถรื้อฟื้นความทรงจำเหล่านั้นได้ สมัยก่อนเนี่ยธนาคาร ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในจังหวัดภูเก็ต โจรชุกชุมมาก จากถนน ถลางมาถนนมาตลาดใหญ่เนี่ยกลางคืนไม่มีใครกล้าเดินแล้วนะครับผู้ร้ายชุกชุมทีนี้คุณติลกถาวรวงศ์เนี่ยได้จากเหมืองมาก็จะเอามาเก็บไว้ใน อวนขุยอวนขุยก็คือ ทู่ที่ใช้นอนทับแล้วก็มีรูหยอดเหรียญลงไปมีการเก็บเสื้อผ้าทรัพย์สินมีค่าไว้ในอวนขุย ซึ่ง ลักษณะมันจะเหมือนโลงแต่ว่า เมื่อกลางคืนแล้วคนจะนอนทับไว้แล้วไม่มีใครมาขโมยได้หลังจากนั้นเมื่อทรัพย์สินมากขึ้นอวนขุยที่เป็นไม้ก็ไม่สามารถปกป้องไว้ได้ก็คุณติลกได้พยายามหาซื้อตู้เซฟมา เก็บทรัพย์สินก็สะสมไว้ตอนนี้ที่เป็นตู้เซฟเก่าๆโบราณ นับอายุก็ประมาณ100 กว่าปีก็มีอยู่ประมาณ19 ลูกครับ อีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากแล้วก็มีความโดดเด่นมากก็คือหัวแร่ ซึ่งสมัยก่อนชาวเหมืองแร่เนี่ยจะออกไปขุดแร่ต่างๆในทะเลเนี่ยเป็นเรือขุดจะต้องนำ แร่หินที่เรียกว่าหัวแร่เนี่ยมาติดตั้งไว้ที่หัวเรือ เมื่อก่อนจะออกเดินทางนี้ก็จะมีการบวงสรวงจุดประทัด เป็นการ บวงสรวงให้เหมือหัวแร่นำไป ยังที่ที่มีแหล่งแร่อุดมสมบูรณ์ โรงแรมถาวรก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่จังหวัดภูเก็ต